ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวมอดมังกรนะครับ โอเคฮะจะเป็นไงเราดูวิธีลงก่อนนะเลยนะครับ โอเค กดเข้าไป E S ไฟล์ นะฮะ ให้กดหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะฮะ เราไม่ต้องไปแตกไฟล์นะ ไม่ต้องแตกไฟล์เลย ให้กดตรงสระไอนะ มันจะวิธีเปลี่ยน ให้เราเปลี่ยนนามสกุลจาก .zip ใช่ไหมให้ให้เป็น mod pkg นะ mod pkg เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะที่จริงมันจะเป็น เนี่ยอ่าเผื่อบางคนไม่เข้าใจที่จริงมันจะเป็น zip ใช่ไหมฮะ ที่จริงมันจะเป็น zip อย่างนี้ใช่ไหมให้เราเปลี่ยนเป็น mod pkg นะฮะ mod pkg นะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย Dragon Mod P E V สอง mod pkg นะฮะ ให้กดตกลงนะฮะ นี่มันก็จะเป็นกระดาษสีขาวแล้วก็รูปอะไรเอ่ยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ บางคนก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะ เนี่ยบางคนก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็ได้ บางคนนะฮะ บางคนนะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ได้ ถ้าไม่ใช่ก็ทำตามแบบผมอะโอเคนะ โอเค ให้เราเข้าไปในที่บล็อกเชอร์เลยครับ โอเคฮะ ให้กดรูปประแจนะฮะ ให้กด Launcher Option Texture Pack ไม่ต้องไปกดนะ ให้เรากด Ender Mod P E Spy Support อะไรเนี่ย อันเนี้ยฮะ กดเข้าไป ให้กด Import นะฮะ แล้วกด Lock Storage นะฮะ แล้วหาไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดเลยครับ โอเค ผมอยู่เนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย Dragon Mod P E V สองจุดอะไร Mod P K G เนี่ย โอเค ให้กดออกไปหน้าแรกเลยครับ สักครู่อะโอเค ให้เรากดเล่นเลยครับ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยประมาณนี้อะโอเคอะของที่ต้องเตรียมก็ไม่มีอะไรมากนะดูนะนี่ถ้าไข่มังกรน่าจะอยู่เป็นมุมหนังสือเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนังสือเนี่ยเนี่ยมุมหนังสือเนี่ยเนี่ยอยู่ดังสุดเลยนี่มันจะเป็นไข่มังกร สิ่งที่ต้องเตรียมนะเวลาฟักไข่ก็มีอันนี้เพชร แล้วก็ขนไก่ แล้วก็ไม้ไม้สีทองนะฮะ มันจะเป็นมังกรไฟนะอันนี้ ส่วนช่องดาบก็มีน้ำฮะ น้ำแล้วก็ไม่มีแล้วมั้งโอเคส่วนช่องหนังสือก็จะมีอันนี้ เป็นต้นไม้ครับ ต้นไม้ ต้นไม้เนี่ย อันนี้ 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 เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย โอเคฮะ ส่วนช่องนี้ก็จะมี อันนี้ฮะ โอเคประมาณนี้ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งฮะ อันนี้ฮะ ไว้เข้าประตูนรกอันอันเนี้ย อันเนี้ย ออฟบิดาอะไรเนี่ย ไว้เข้าประตูนรกอันนี้ แต่ผมจะเอานี้ไว้ก่อนแล้วกัน นี่ อันนี้ก่อน โอเคฮะ แล้วก่อนเอฮะ ให้เรากดวางปุ๊บ แล้วนี่ฮะ อย่างเช่นเราจะเอา diamond ใช่ไหมกด diamond กดเข้าไปฮะ กดตรงเนี้ย กดเข้าไปที่ไข่ครับ รอสักครู่ครับ อืม นี่มันก็จะเป็นอย่างงี้ฮะ นี่นี่นี่เป็นไง อ่า ต่อไปก็เป็นขนนกฮะ ปั๊บ อืม มันก็จะเป็นอย่างงี้ อ่า เป็นสีขาว โอเคฮะ ถ้าเรา อ่า ต่อไปมังกรไฟครับ ปั๊บ โอเคฮะ มังกรไฟก็เป็นอย่างนี้นะ อ่า ต่อไปมังกรน้ำมั่ง โอเคครับ สักครู่ครับ น้ำก็จะนานหน่อยอย่างเงี้ยนะ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตัวฟ้าเลยฮะ โอเค ต่อไปต้นไม้มั่งครับ วับนี่มันก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะฮะ มันก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้ สักครู่ครับ เร็ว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 คนเขารอกัน เฮ้ยอ๋อ ได้ครับ มันก็เป็นเขียวนะ อย่างนี้ครับ ต่อไปก็เป็นบล็อกนะฮะ เป็นบล็อกนะฮะ มอสโตเลยนะ อ่า กดเข้าไป ก็เป็นสีเขียวเหมือนกันครับ อันนั้นต้นไม้ อันนี้น่าจะเป็นสองหัวหรืออะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้ละ รอแป๊บนึง นี่เออ ใช่ สองหัว แต่มันจะเป็นเขียวออกเข้มๆ อันนั้นมันเขียวอ่อนนะ โอเค ต่อไปก็ที่ผมสัญญาไว้ก็ออกอะไรเนี่ย ที่เข้าบล็อกไว้เข้าประตูนรกอะ อันเนี้ย อันเนี้ย โอเค วาง เว้ยไม่ใช่ ต้องเอาไข่มังกรวางก่อน โอเค นี่ครับ วาร์ป อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ ถ้าเราอยากขี่นะ ถ้าเราอยากขี่หลังมังกรเงี้ย ให้เราเอาแร่ที่ เอาพวกแร่อะไรพวกนี้ อย่างเช่นผมจะขี่ไอตัวสีฟ้านั้นก็เอาน้ำฮะ ง่ายๆคือง่ายๆเลยฮะ ที่เรา ที่เราวางไข่มังกรแล้วเราใช้อันไหนกดเข้าไปก็กดอันนั้นนะฮะ ให้กดย้ำๆเลย อย่างเช่น ผมเอาไข่นี้ แล้วผมเอาน้ำเนี่ย อ่ะ กดน้ำปุ๊บ มันจะเป็นไข่สีน้ำใช่ไหมฮะ โอเค ให้เรากดย้ำๆเข้าไปฮะ ให้เลือกอันนั้นนะฮะ ปั๊บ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  โอ้ยน้ำท่วมเลย แป๊บนึง โทษครับ มันมันไปหน่อย โอ้ยตายตายไปขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนนะแป๊บ โอ้ยตายตายตายมังกรตายห่าแล้วมังกร อย่างเช่นมังกรไฟให้เรากดใช้ไม้สีทองนะฮะอย่างเช่นเป็นมังกรไฟก็เอาไม้ทองนะที่เรา ใส่กับไข่ไปนะ กดเข้าไป เนี่ยเราก็จะขี่ได้แล้วเนี่ยเป็นไงฮะ ก็ต้องขออภัยไข่เมื่อกี้ด้วยนะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยก็จะตัวใหญ่แล้วเราก็ขี่หลังมันได้นะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเราถ้าเราอยากลงก็ แบบ เนี่ยเราก็กระโดดลงเนี่ยเออประมาณนี้ โอเคนะ ต่อไปอย่างเช่นเราจะขี่หลังอืม อะไรอ่ะ อย่างเช่นเราจะขี่หลังตัว diamond นะเนี่ยก็เรา อย่างเช่นเราใช้ diamond ในการผสมกับไข่มังกรใช่ไหม สักพักกับ อ่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็ให้เรากด diamond ย้ำๆใส่ที่ตัวมังกรตัวนั้นที่เราฟักนะฮะ ใช้กับไข่อื่นไม่ได้นะฮะใช้กับวัตถุอื่นไม่ได้ อ่ามันจะเป็นรูปหัวใจอ่ะ พักมันก็จะหยุดนิ่งปั๊บแล้วสักพักเราก็จะขี่ได้ครับ เราสักครู่ครับ อ่าเราก็ขี่ได้แล้วเนี่ยประมาณนี้ฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ อืม ประมาณนี้นะ โอเค ลง ถ้าเราอยากลงจากหลังมังกรก็ให้กดกระโดดครับเนี่ยมันก็จะลง มันก็จะลงมาครับอ่า ประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับก็ ผมขออีกตัวนึง นกดิ อย่างเช่นเราจะเอาตัวนี้ก็ได้ครับมังกรโลกเอนเดอร์ไม่ใช่โลกเอนเดอร์โลกประตูนรกให้กดอันเนี้ย กดเข้าไปปุ๊บที่ผสมกับไข่เนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้ให้เรากดย้ำๆห้ามกดบล็อกอื่นอย่างเช่นผมจะเอา บล็อกประตูนรกมา อย่างเช่นผมเอาบล็อกประตูนรกใช่ไหมเป็นมังกรเกิดมาแล้วเนี่ยถ้าจะใช้นี้ใช้ไม่ได้ครับเห็นไหมเราต้องใช้บล็อกของมันเลยฮะ จะใช้ร่วมกันไม่ได้นะ ต้องของใครของมันเลย โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยเราก็ขี่ได้ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ก็ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe อย่ากด อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะบ๊ายบาย พบกันใหม่ bright gamer พรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างอย่าลืมกดนะ